สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอาจารย์พนิชจากรายการโยธาน่ารู้นะครับ ก็ไม่ได้พบกันนานนะครับใน YouTube วันนี้ผมอยากจะมาคุยถึงเรื่องของ negative skin friction นะครับหรือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นในเสาเข็มในเชิงลบนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราตอกเสาเข็มลงในพื้นที่ที่เป็นดินเหนียวอ่อนนะครับในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าเรามีพื้นที่ที่เราจะสร้างบ้านปกติดินเหนียวในกรุงเทพเนี่ยช่วงบนๆจะเป็นเหนียวแล้วเราตอกเข็มลงไป แต่เราไม่ต้องถมดินนะครับ ถ้าเราไม่ถมดินเนี่ยเมื่อมีโหลดมากระทำปุ๊บเนี่ยดินที่มันโอบรัดเสาเข็มอยู่ก็จะมีพฤติกรรมเป็น positive ครับก็คือจะออกแรงเสียดทาน ต้านขึ้นนะเพื่อที่จะต้านการรับน้ำหนักของเสาเข็ม อันนี้เป็นพฤติกรรมปกตินะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราถมดินปรับพื้นที่ ซึ่งโดยปกติเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะนั้นเราจึงจะเห็นว่าบ้านจัดสรรในพื้นที่มหานคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่มีการขยายตัวไปรอบนอกของเมืองเนี่ยนะแล้วก็ไปอยู่ตามเขตชานเมืองไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพสมุทรปราการ ซึ่งยังเป็นแอ่งกรุงเทพนะครับ เราถือว่าเป็นแอ่งดินเหนียวนะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีดินเหนียวอยู่แล้วเราก็ไปถมดินเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะทรายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ การที่เราไปถมเนี่ยมันเป็นน้ำหนักใหม่ที่เกิดขึ้นนะเป็นผิดจากสภาพธรรมชาติที่มันเคยเป็น เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาโหลดไปกระทำปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ในดินเหนียวเนี่ยที่มีมวลน้ำอยู่เยอะนะครับ น้ำที่อยู่ในอนุภาคดินเหนียวที่ปิดล้อมไว้อย่างแน่นหนาเนี่ยก็จะเกิดแรงดันสูงนะก็เหมือนกับเราบีบถุงนะครับนะเนื่องจากว่าน้ำมันมีอยู่ในถุงมันดีๆ แล้วเราก็ไปบีบมัน พอเราไปบีบมันปุ๊บมันก็เกิดแรงดันน้ำถุงมันก็เป่งใช่ไหมครับถ้าเราเจาะเข็มรูหนึ่งน้ำก็พุ่งปี๊ดออกไปอันนั้นพฤติกรรมคล้ายอย่างนั้น น้ำก็จะค่อยๆระบายออกไปทีละน้อยทีละน้อยนะครับ แล้วดินก็จะจัดเรียงตัวใหม่จากเดิมที่เป็นแบบระเกะระกะก็เป็นลักษณะ เรียงขนานแบบนี้ พฤติกรรมแบบนี้เราเรียกว่าการเกิด consolidation หรือการอัดตัวคายน้ำจะเป็นพฤติกรรมที่ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับอาจจะเป็นปีหนึ่งเราเห็นว่าบ้านเราทรุดตัวลงมาเท่ากับ 5 เซน 10 เซนทรุดไปเรื่อยทุกปีใต้ถุนบ้านก็เริ่มดูชัดเจนขึ้นนะครับนะเพราะว่าดินเนี่ยมันเกิด consolidation เพราะเป็นการถมดิน ใหม่ลงไปบนพื้นที่เดิม ซึ่งเป็นตะกอนดินเหนียวตามธรรมชาตินะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าอาคารของเราเนี่ยเป็นอาคารที่อยู่ในดินเหนียวที่เสาเข็มไปเสาเข็มไม่ลึกนัก มันก็เป็นเราเรียกว่าเป็น friction pile อยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเราไปถมทรายข้างบนนะมันก็จะทำให้ดินเหนียวเนี่ยเกิดการทรุดตัวลงมาเร็ว ถ้าการทรุดตัวของดินเหนียวเนี่ยมันเร็วกว่าปกติ มากกว่าโหลดที่ค่อยๆกด เสาเข็มจะค่อยๆเคลื่อนตัวลงมาทีละน้อยทีละน้อยเนี่ยปกติเนี่ยไอ้ friction มันจะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อมีโหลดมากระทำเสาเข็มจะค่อยๆเคลื่อนตัวลงมาทีละน้อยทีละน้อยเนี่ยปกติเนี่ยไอ้ friction มันจะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อมีโหลดมากระทำเสาเข็มเคลื่อนตัวลงมาทีละน้อยทีละน้อยมันก็จะเกิด positive skin friction ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนเต็มแล้วในที่สุดก็จะเป็น end bearing ที่ปลายด้านล่างนะครับก็แต่ถ้าสมมติว่าเนื่องจากว่ามีน้ำหนักมากระทำก็จะเกิดการทรุดตัวทีละน้อย แต่ดันมีทรายถมที่เกิดถมอย่างหนาเลย อาจจะเป็น 3 เมตร 4 เมตร มันก็เลยทำให้เกิด consolidation การทรุดตัวของดินเนี่ยมันเร็วกว่าอัตราที่เข็มจะค่อยๆเกิดการขยับเนื่องจากโหลด P ตัวนี้ มันก็เลยเกิดแรงที่เราเรียกเปิดแรงฉุดลง แรงฉุดลงตัวนี้เราเรียกว่า negative นะ skin friction นะ negative skin friction เพราะถ้า positive เป็นแบบนี้นะเป็นการรับต้านกับโหลดต้านขึ้นแต่นี้ปรากฏโหลดลงงี้ อันนี้ก็ลงตามไปด้วย มันก็เลยเกิดการฉุดลงทำให้เข็มเนี่ยลงเร็วกว่าปกตินะแล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มี anchor นะครับหรือไม่ได้มีตัวยึดกับฐานรากเนี่ยก็จะทำให้เกิดพฤติกรรมที่เราเรียกว่าฐานรากจ๋าเสาเข็มลาก่อนนะก็ออกมาเป็นในรูปนี้ก็คือว่าเมื่อเกิดอันนี้ผมในรูปนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือในกรณีของอาคารที่ทำการโรงพักสามเสนนะครับ ที่เกิดเหตุดินไหลนะครับ เสาเข็มฐานรากของอาคารเนี่ยโผล่มาชัดเจนเลย แล้วฐานรากต้นมุมเนี่ยปรากฏว่าดินมันไหลนั้นท่อน้ำมันแตกไม่ดินเนี่ยไหล แล้วดินก็กลายเป็นขี้เลนและดินก็กลายเป็นขี้เลนนะครับนะแล้วก็เข็มก็หลุดไปต้นหนึ่งตรงนี้เขาก็จะทำเข็มต้นใหม่นะเขาก็เอาทรายมาถมปรับพื้นที่ปรับพื้นที่ แต่ข้างล่างก็ยังเป็นขี้เลนอยู่นะครับเพราะมันเป็นดินเหนียวเป็นขี้เลนเพราะฉะนั้นพอเอาทรายมาถมปุ๊บมันก็เลยเกิดพฤติกรรมอย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็คือว่าไอ้ตัวทรายตัวนี้มันก็ไปทำให้ไอ้ตัวขี้เลนตัวนี้นะครับหรือดินเหนียวที่มีน้ำอยู่เต็มเนี่ยเกิด consolidation ขึ้นอย่างรวดเร็วนะเกิดการอัดตัวคายน้ำอย่างรวดเร็วน้ำก็จะหนีระบายออกไป น้ำดินเหนียวระบายออกไปเพราะฉะนั้นไอ้ดินเหนียวตรงเนี้ยที่เป็นขี้เลนนี่ก็จะยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว การยุบตัวตรงนี้เราถือว่าเป็นการยุบตัวโดยไม่ใช่เกิดการไหลทะลักนะครับ เราสมมติว่ามันเกิด consolidation คือยุบตัวเนื่องจากน้ำหนักมากระทำแล้วเกิดการอัดตัวคายน้ำมันก็เลยดึงไอ้เข็มเนี้ยนะดึงไอ้ตัวเข็มที่เขาพยายามตอกลงไปเป็นท่อนๆเนี่ยนะครับลงมาอย่างรวดเร็วทำให้ตอนแรกเนี่ยเขาทำการ shoring หรือดันไอ้ตัวเนี้ยนะครับขึ้นไปจนถึงระดับฐานตัวนี้แล้วนะครับ เพื่อที่จะยันแล้ว แต่ปรากฏว่าสักพักหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าเกิดช่องว่างเกิดขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเกิด negative skin friction นะเพราะฉะนั้น negative skin friction คงเข้าใจแล้วนะครับ ก็เกิดจากการที่ เราเนี่ยไปเอาทรายหรือดินถมอื่นเนี่ยไปถมนะบนดินเหนียวอ่อน ก็ทำให้การทรุดตัวมันเกิดขึ้นเร็วกว่าการค่อยๆ ขยับตัวลงของเข็ม มันก็เลยฉุดให้เสาเข็มเนี่ยลงไปอย่างรวดเร็ว ถ้าสมมุติว่าไอ้เข็มของเราที่เรา ยึดอยู่เนี่ยนะครับ เรามี anchor นะเรามีไอ้ตัว anchor คือมีเหล็กยึดแบบนี้นะครับ anchor แล้วมี bonding ที่เพียงพอเนี่ยมันก็จะไม่หลุดถูกไหมครับ มันก็จะไม่หลุดก็จะมีการฉุดรั้งอยู่นะแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีนะแล้วเราไม่มีเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่มีตัว anchor ตัวนี้นะครับ ไอ้เข็มตรงนี้ก็จะหลุดออกมาได้ นะก็จะหลุดออกมาได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุที่เกิดขึ้นนะเนื่องจาก consolidation ในดินเหนียวอ่อนนะครับ ครับคงเข้าใจนะครับว่า negative skin friction หมายความว่าอย่างไร อย่าลืมนะครับ รายการโยธาน่ารู้กับลุงพนิชนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการด้วยนะครับ ยังพยายามทำต่อนะครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นเน้นทาง TikTok แทนเพราะว่าแต่เนื้อหายาวไปก็ผู้ชมอาจจะเบื่อนะครับ ครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ